เฮ้ย จู่ๆก็อยากได้เกมแท้ แต่ไม่รู้ซื้อยังไงดี
เรามีคำตอบให้คุณอยู่ที่นี่แล้ว PlayStreamer มีเกมแท้มากมายหลายแบบให้ทุกท่านได้เลือกซื้อ เกมถูกส่งไวขนาดนี้ PlayStreamer เท่านั้นครับผม
เฮ้ย ให้พีทเล่นดีไหมเนี่ย
ไม่
เราไปต่อกันเลยครั้งก่อนนี่ ตอนที่เราโดน อีหัวโล้นที่ไหนก็ไม่รู้
อะไร
อ้าวเราเป็นพอนดิ้ง โอเค
ตุย
มาเอายาไวอาก้าแล้วปักตูดเรา
มันตุย
แล้วเราก็หลับไปชั่วขณะ แล้วเราก็ไปอยู่ที่ห้องคนคุก
ฟิน ฟินฟินไปชั่วขณะ
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ใส่ไม่ใส่เสื้อด้วย
มันเห็นเงาหำ
รู้สึกว่าจะไม่ยาวเท่าไหร่
เฮ้ย อะไรอ่ะ อ
เขาบอกอย่าเป็นีไมเคิลแจ็คสัน
ตึงตึงตึงดึงดึงตึงดึงดึงตึงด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 ึงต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 ึงดึงดึง
วิ ตับไตไส้พุง
อ้าวไปแล้ว มีแบตให้เก็บไหม
หมด ปวด ลองหาดู
อู้ สะดุ้ง
โอ้ยอย่าไปดูตรงประตูเดี๋ยวเขามาทักทาย
เข้ามาฮัลโหล
มาเซฮัลโหล
โอ้มันมืดอะ
ตาไม่สว่างลองส่องดูอาจมีของ
บางทีมันมีบางทีมันไม่มีนะ
อืมไม่มี ต้องไปชั้นล่างอ่ะ
ไม่อยากไปเลย ไอ้สองตัวที่ยืนยืนโชว์หำอยู่นู้นมันก็น่ากลัวน่ากลัวนะ ลงไปชั้นล่างแล้วเป็นไงวะ
อืม
มันจะมีอะไรหล่นลงมาปะ
ไม่มีน่าจะมี
ไอ้ที่มึงเล่นไปอะ แต่สองพี่น้องนี่มันทำอะไรรู้ไหม
อันที่ มันมาคุยกันเกี่ยวกับว่าจะแดกส่วนไหนของมึงดี
ใช่อะ
มันมันแบ่งกันอยู่
เกาหำ สังคังแดกนะ อุ้ย เอ๊ะอะไร
อืม
ไอ้นี่ใช่ไหม
เขาทำร้ายหรอก มันจะมีห้องหนึ่งอะที่มีทางไป
ห้องไหนอะ
เดินตรงไปหน่อยหน่อย
ไอห้องที่มีแสงนี่ไม่น่าไปมันมันจะจะเอ๋เรา
yes ห้องนี้มันมืดอะ
ใช่ไหม
yes
ไอ้นี่มันจะทำอะไรเราไหมอะ
ไม่
มันจะแว่ไหม
หรือเปล่าวะ
ดูหน้ามันดิ
ไม่ไม่น่าจะไม่ อีอันนี้มันมันพูดคุยเกี่ยวกับเรา คุยกับเรา เป็นไงทาง หรือเปล่าวะ อย่าไปเปิด
โมซัว
อ้าวเปิดได้ นั่นแหละนั่นแหละ
ตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดผิด อีกอันหนึ่ง
ทางไหนอะ
ทางซ้ายมืออีกอัน
อันนี้เหรอ
แถบเดียวกันแหละ แถบ เดียวกันแหละเอ้ยอันนี้
นี่ไง
เออนั่นแหละ แล้วก็เข้าไปในรู แล้วก็เปิดเสียงดังๆแล้วก็โดดขึ้นไป
อืม อ๋อรู้แล้วตรงนี้ กั้นใจขึ้นไป โอ้
เจออีก ลงเลย โอ้แม่ง
อย่ามายุ่งกับกู
ตาส่องแสงด้วย
แฟบอยู่ โธ่อันนี้ก็สั่นจังเลย
สงสัยหนาว
มึงป่วยเหรอเปล่ากูไม่ได้ป่วยกูสบายดี ลงไปข้างหลัง
แค่เป็นสักครั้ง
เออขึ้นไข่แล้วเนี่ยเกายับอืม
เอาเอาเป็นวินาที อันนี้ทางไหนเนี่ยอุ้ย เขามาบอกเรา
ว่า
แล้วก็ไป
บอกอะไรวะแม่งทำ
ว่าอย่าเลยก็
โอ้ยเหี้ย
ไอ้ทางนี้อะไรวะ
เนื้อเรื่องยิ่งเข้มข้นขึ้น
อย่าไปเลยไม่มีอะไรตาม เข้มข้น
ดูเก็ต นี่ไง เงียบกระดิบกระดิบกระดิบ กระดิบ
กระดึบ
กระดิบกระดิบ กระดิบเฮ้ยตอนนี้เนี่ยที่ศพพี่น้องมาอยู่อ่ะ
เอ้ยมีผีเอ้ย
ใช่ป่ะ
อืม yes
เอาแล้วครับพี่น้อง
แต่ตอนนี้มันไม่อยู่แล้ว
เอาแล้วครับพี่น้อง โอ้เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ หืม Got new fast follow but tail to the exit ฮะ
ตามเลือด ตามเลือดไป
ขนโอ้
ตามไปเถอะ
แค่ประตูเปิดยังตกใจเลยโอ้ย นี่ลิฟต์เหรอเนี่ย
ประตู
อ๋อเป็นที่ทำความสะอาดที่ทำความสะอาด
โรงพยาบาล
โอ้ยโอ้ย ปิดทำไมวะ เฮ้ยแบตเตอรี่
แบตเตอเลี่ยน
แบตเตอรี่เนี่ยไว้เกาเอาไว้โกนขนตูดใช่ไหม
เอามาโกนขนให้มันหน่อย
ตรงนี้กูต้องมีอะไร
เวลาเจอถือมา
จะมองแค่ครึ่งเดียว
อันนี้ยังไม่มี
อะไรอะไรใครกระซิบวะ ใครกระซิบวะ ใคร เฮ้ย ว่าไง ว่าไงพวก อยากเป็นเพื่อนกันแล้วอ่ะ
สมัยมันมาตบหัวรูปคำเอ้ยตบหัวรูปหลัง
สงสัยจะไม่อยากเป็นเพื่อนกับเรา
โอเค
เราจะไม่อ่านอะไรทั้งนั้นนะ
เปรียบเทียบการ์ดจอขนาด
ทางมันตัน ทางมันโออิชิเอ้ยทางมันอิชิตัน
โอ้ยชี้ไปแล้วแหละ
มันเก่าแล้วมันเก่าไปแล้ว เขาเปลี่ยนคนขายแล้ว ตรงนี้นี่เองที่ ที่ ว่าไงเพื่อน ว่าไงเพื่อน
อันนี้มีสูตรแต่ว่าอันนี้มีสูตรนะ
ว่าไงเพื่อน ว่าไงเพื่อน ไหล่แทบหักเอวแทบหัก
อันนี้มีเทคนิคเลย
ต้อง มันต้องปิดประตูหนีแล้วก็หลบ
ไม่ไม่ไปห้องไอ้นั่นอะห้องที่มันเปิดเครื่องอะไรอย่าง แล้วเปิดประตูแง้มไว้ แล้วก็เปิดแล้วก็รอมันวิ่งออกมาก็วิ่งเข้าไปแล้วปิดประตูแล้วไปหลบอยู่ล็อกเกอร์
ต้องเร็วๆใช่ไหม
yes
ทางนี้ใช่ไหมวะ
ไม่รู้ครับภาพแหลก
แย่ว่ะ I am panicking you know panic ล้นอ่ะล้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยเพจเพจหาอะไรคิมูจิ เพจมันซื้อส้นตีนมาก
ไอเนี่ยมันอยู่ในห้องทำไงอะ
มันไม่ทำอะไรหรอก
แล้วเดินผ่านไม่ทำอะไรเลย
ไม่ มันมองหน้า
มันมองกูนะ
อืมมันมองไม่ทำอะไร อืมเกม Steam ช่างเยอะเหลือเกิน
ถูกถูกทางแล้ววะ
ถูกแล้ว
อันนี้เกมที่โหลดนะ อุ๊ย
อืม เปิดแง้มแง้ม
โอ้ยวิ่ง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 
ก็วิ่งกลับเข้าไป
แม่งมองเห็นกูแล้ว หลบหลบล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ มันเห็นกูอ่ะอ้า โอ้ยเต็มหน้าเลยแม่เจ้า
มันเห็นนะ รีบเข้าห้องในห้อง security
Security
คนละห้องอ่ะ แล้วปิดประตูลงไปล็อกเกอร์ เอาให้ปิดห้องไว้เลย
กางเกงก็ไม่ใส่ ไม่เห็นอย่าเห็นกู เออ ขอบคุณครับพี่ที่ละเว้นผม เออ
เป็นสายตาไม่ดี
ประมาณว่า ตาบอด แต่ก็ใจหล่อใช้ได้
<coughs>
มองทำคุยเลยเรามีปัญหาวะนะ ต่างไปเลยวะ
ตาเป็นเมียของยาย
ไม่ใช่ผัว
เอ้ย พูดผิด
นี่คือผู้ก่อตั้งเหรอวะทำไมตามันเหล่วะ
ผิดได้ แต่ว่าสายตาไม่อื้อหือ ฟันเยินไปเลยโอ้เปล่าภาพเป็น ภาพลาย
ไม่กล้า
มองว่าฟันเหยิน
ไม่กล้าออกไป
โอ้เข้าห้อง security ได้แล้วก็ปลอดภัยแล้ว เอา ห้อง security หรือห้องอะไรวะ
กล้องจอห้อง
อุ๊ย
ห้องอะไรวะไอ คนนั่นนะ แล้วเราจะเข้าห้องนั้นไปยังไงอะ หึ
ก็เปิดประตูให้มันออกมา แล้วก็เรามันออกมาเข้าไปแล้วปิดประตูหลบล็อกเกอร์ในนั้น
ติดแล้ววะ ไม่มีใครอยู่
ปิดประตูเลยปิดประตูแล้วกดปุ่ม แล้วแอบเป็นล็อกเกอร์
เอา ปิดประตูดิ เอ้า
Security ล็อกเกอร์อย่างด่วนเลย
โอ้ ไม่มีน้ำไม่กินด้วย part นี้ สายลมพา
จิตใจของมนุษย์
เดินทาง
คือค่ายกลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คิดได้
หัวใจฉันยังอยู่ที่เดิม ไปซะไปซะไปไป ไป ขนกูลุกเลยเนี่ย นั่งไม่เป็นด้วยเนี่ยขนเนี่ย แล้วมันจะเปิดประตูแล้วมันจะเข้าห้องอะไรได้
อืม
เปิดประตูแล้วเข้าห้องอะไรได้
เออ อะไรวะ อันนี้คือแบบ I am ลืม I am ลืมไปแล้ว
อุ๊ยเชี่ย
คือแบบไม่ค่อยจำไม่ได้
ไอ้ห้องไอ้นั่นอ่ะมันไปพังห้อง security แล้วอะเข้าได้แล้วอะ
อืมก็เข้าไปเลย
เฮ้ยไม่มันเห็นกู
อุ้ย มันทำแล้วเปล่าวะ
ไม่รู้
ไม่รู้ด้วย มันบอกว่าอย่าเลยค่ะอย่าเลยค่ะ
เกย์สัตว์
เอ้ย มันเปิดไม่ถูกโอ้โห
เปิดแล้วไปปิดประตูได้ไหมเปิดแล้วไปปิดประตูได้ไหม
กวนตีน
hardcore
คือว่าเขามีมารยาท อ้าว t-shirt .a L star ทำไมกูเห็นมึงขาย <laughs> Lead of the Giant ส้นตีนเลย
อืม
ตึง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  ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง ตึงตึง
มันไม่เห็นเว้ยเมื่อกี้วิ่งหลบมันออกมา
สายตาไม่ดี
อ้าว
เด้อ
นี่ไง ประตูนี่ไง
เออนั่นแหละ
ข้างหน้าเจออะไรบ้างวะ Security ห้องนี้เข้าไม่ได้
กรรม
สองพี่น้อง สองพี่น้องโชว์หำ
ไปจะเตอร์เรตติ้ง
ถือมีดมาแล้วด้วย
สงสัยกำลังอยากฆ่าคน
ต่อยกูเปล่า มาได้นะ ฮะฮะว่าไงครับ ว่าไง ว่าไงอยากฆ่ากูสิหิวอะสิไม่ได้หรอกกูเก่ง มันให้โดดลงไป
งั้นก็ การลงทุนมีความเสี่ยงสูง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ให้ขยับขยับขยับไปขยับไปขยับไป
ไม่ใช่หรอ โอ้ my god
โอ้โอ้โอ้ my god โอ้
เฟซอะ
my god
เจออะไรครับ
ไม่เจออะไรหรอก
เฟซมาดูไว้เนี่ย อุตส่าห์ปิดเฟซมาดูเลยเนี่ย
เฮ้ยสมุดเก็บ
แต่ก็ไม่อ่าน
ไม่อ่าน เก็บไว้ อาจจะเป็นของ quest แบตเตอรี่เก็บ
ผมว่าเกมนี้มันก็มีเนื้อเรื่องแบบ หายากเหมือนกันนะ Secret
มันได้ยินเสียงคนเดินอะ
แต่แม่งแบบ เออ มีไอ อีคลิส
อีคลีสนี่คือตัวอะไรวะ
อยู่ข้างนอก ที่เป็นดารา
อืม
ละอย่าง
อ๋อตัวข้างล่างแหม
ตามเลือดไป
ใครเป็นมึง
แล้วไปเปิดประตูหรือเปล่าวะ
ตำรวจนอนกัน
อีคลิสไง อีคลิส
เข้าไม่ได้ต้องไปหา ห้องอาบน้ำมัน
ปะ
สองพี่น้องไปอาบน้ำเหรอวะ ไปเก็บสบู่
นึกถึงภาพนั้นขึ้นมาทันที
กูเห็นคนกิน กินเนื้อ อ๋อไม่ใช่ เป็นไรวะบ้าเฮีย
เรียกว่าสมองหมาปัญญาควายเอ้ยไม่ใช่ อ่ากูอยากตัดเล็บเหลือเกิน
เฮ้ย
เจออะไร
วิ่งพี่วิ่งเมื่อกี้มีคนเดินมา
เขาบอกว่าพี่พี่สนใจทำงานผ่านเน็ตไหม
ถีบกิ้งอ่ะ
ซีดเลยอย่างนี้
ตรงนี้มาถึงยังวะ
โอ้โหถ้าเปิดไปจะเจอสองพี่น้องรีบโดดลงหน้าต่างแต่ก็บอกว่าคนไทยบินได้แล้วก็ไปตาย
ไหนวะสองพี่น้อง
จบ มันจะอยู่ในความมืดเลยอย่าวิ่ง
ตรงมืดๆอะนะ
อืมเดี๋ยวไปไกลหน่อยอ่ะเดี๋ยวเลี้ยวขวาเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายพูดผิด
ซ้ายซ้าย
แล้วก็พับโก
ตรงมืดๆข้างหน้าปะ
ก็ข้างหน้าแหละ
คือเราต้องโดดโดดโดดหน้าต่างออกอะ
yes เอาไอ้เคียพิมพ์ผิดชิป นะมันกด A ไม่ได้
เจอละ เราควรทำอะไรดี อุ้ย ถูกแทงโอ้
อ้าวเฮ้ย จบ
หัวขาด
มันไม่โดด
มันต้องไปข้างหน้า
บอกให้โดดหน้าต่าง
ฮะ มันมันต้องเดินไปข้างหน้า
อืม ไม่ไม่โดดหน้าต่าง
หน้าต่างตรงไหนอะ
สอง หน้าต่างทางขวามือ เชียเมื่อกี้ปุ่ม A ค้าง กด A ด้วยกู
โอเค เรารู้แล้วล่ะ เสร็จแล้วเราก็โดด
แล้วก็บอกว่าโลกนี้มันแสนโหดได้พี่ตูนบอกคนไทยบินได้
เราก็ต้องโดดลงไปอ่ะหรือไง
ไม่ไม่โดน <laughs> พูดไปงั้นแหละ ข้ามไปข้ามไป คิดว่าสองข้ามไปเรื่อย
ตรงถึงสุดมุมใช่ไหม
yes แล้วก็โดดขึ้นไป
จะไม่อยู่เหรอ
ไม่รู้มัน
นับมาหน่อยถึงสิบ
หนึ่งถึงสิบ
ไป
What the fuck is Rubik
ผ่านแผ่นแปะกล้วย
แต่กล้วย
แปะคุย
โอ้โหแม่งคล้ายเลย แล้วแปะอะ หรือไม่ก็แปะที่ชอบขายน้ำน้ำอัดลม
เวลาแปะแล้วเหี้ย อันนี้ใช่ไหมที่แง้มแง้ม รู้คนละที่กันแล้ววะ
อ่านั่นแหละ คนละที่คนละถูกเอ้ย
เนี่ยแง้มแง้มเนี่ย
ลองเข้าไปดู
ตรงเนี้ยมันแง้มแง้มอยู่เนี่ย
ลอง น่าใช่ ลองเข้าไปดู
ปิดประตู
อ๋อนี่แหละเจออีคริส หรือเปล่าวะ
ปิดประตูแล้วไปกดสวิตช์ใช่ไหม
อืม
กดกดแล้วทำไงต่อ
แล้วก็เจอ กดแล้วรอ
มันไม่มีล็อกเกอร์อะ
รอออกเลยรอออกทางด่วน
ตรงเนี้ยนะ
ตรงไหนออกเออนั่นแหละข้างบน อีคริสมันจะเข้ามานี้
ทางนี้ใช่ไหม
นั่นแหละเอ้ยท้ายมันมีให้โดดขึ้นเนี่ย ที่มันมีโต๊ะอะ
อ๋อในไอไอคิดนี่คืออีอ้วนๆใหญ่ๆใช่ไหม
yes
เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างบนนะข้างบนน่ะเห็นจำได้พิธีพาย ว้าว
โดดไปเลย
What the fuck You can't catch me I am the gingerbread man
เย่ จิงเกอร์เบลจิงเกอร์เบลเอ้ย
เนี่ยรู้สึกว่าจะถ่ายมานานนะ part เนี่ยมันไม่ค่อยน่ากลัวนะ part เนี่ย
ไม่ค่อยมีอะไรครับ ยี่สิบห้านาทีแล้ว จะพักก่อนไหม
ไม่พักครับรอให้มันจบก่อน
ไม่พัก
เป็นขี้
อู้
เงียนเงียนเงียน <laughs> ไปเลยดีกว่าขี้เกียจดูมัน กลัวเดี๋ยวแม่งตบตาย จะต้องลงไปทางนี้อะ
เล่นดอทดีกว่าอย่างงี้ หึ
ทางนี้คือเจออีคิดใช่ไหมมันจะเจออีคิดใช่ไหม
น่าไม่ไม่รู้เหมือนกันไม่
จำได้
อยู่หน้า
พิธีพายลงมากรีดแตกเลยอีคิดอยู่ข้างหน้า
มันก็อาจจะเป็นไปได้
โอ้ยแง้มแง้ม วิ่งวิ่งโอ้ยโอ้
ตกตายสู่เฟ้อฟ้า ตีดอท ตีดอทอะไรอย่างงี้
อี อี
ห้ามกินข้าวเวลาเล่นเกมนี้ ซีดเลยไหม
โอเคน้อง part นี้ก็จบไปเพียงนี้ดีกว่ากลัว เฮีย เห็นลงมาเห็นศพก็กลัวแล้ว แง่ที่มึงลงมานี่หว่าใช่ไหมจบตรงเนี้ยครั้งก่อน
Yes
แล้วมึงก็มาเริ่มตรงเนี้ย งั้น part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะอย่าลืมสนับสนุนร้านเพย์ติมเมอร์ด้วยนะครับ
อืม อุ้ย
ก็
หัวขาด
อะไร หำขาด อย่าลืมสนับสนุนร้านเพย์สตรีมเมอร์นะก็ถ้าไม่สนับสนุนร้านจะเป็นเหมือนนี้ครับ
สงสัยโดนตัด
หำขาด โอเคบ๊ายบายไปแล้ว
ขาดสะบั้น